แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หน้า 34
อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
หน้า 34 แบบฝึกท้าทาย ข้อ 1 นำบัตรเลขโดดมาเรียงให้เป็นจำนวนที่มี 3 หลักและเติมคำตอบ มีบัตรตัวเลขมาให้คือ 6 4 7 ให้มาเรียงนะคะ อันแรกเขาบอกว่าจำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุด จำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุด หลักหน่วยก็คือจำนวนสุดท้ายเนี่ยนะคะ จะต้องลงท้ายด้วยเลขคู่จึงจะเป็นจำนวนคู่ เพราะฉะนั้นจำนวนคู่ที่มีค่ามากที่สุด ก็จะเป็น 764 ต่อไปนะคะจำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุดจำนวนคี่ที่มีค่ามากที่สุดจะดูตัวสุดท้ายจะต้องลงท้ายด้วย 7 นะคะ มากที่สุดก็ต้องขึ้นต้นด้วย 6 ก็คือ 647 ต่อไปจำนวนคู่ที่มีค่าน้อยที่สุดจำนวนคู่ที่มีค่าน้อยที่สุด น้อยที่สุดก็ต้องขึ้นต้นด้วย นะคะ ลงท้ายด้วย 6 นะคะ ขึ้นต้นด้วย 4 ก็คือ 476 ต่อไป จำนวนคี่ที่มีค่าน้อยที่สุดก็คือ 467 หลังจากที่ เราได้จำนวนคู่จำนวนคี่แล้วนะคะ เขาให้เรียงลำดับจำนวนทั้ง 4 จำนวนจากน้อยไปมาก จาก 764 647 476 467 เรียงจากน้อยไปมาก น้อยที่สุดก็คือ 467 467 ต่อไปก็จะเป็น 476 แล้วก็ไป 647 แล้วก็ 764 อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง